ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เอาความรู้ดีๆมาฝากทุกคนนะคะ หลายท่านเขียนมาถามวิวว่าวิตามินซีเนี่ยดีต่อผิวดีต่อร่างกายยังไงนะคะหลายท่านก็จะเคยทานวิตามินซีกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีในรูปแบบของวิตามินอาหารเสริมก็ตาม หรือหลายท่านอยากตามหาสกินแคร์ที่ใส่วิตามินซีนะคะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์ความรู้ด้วยกันนะ ส่วนใครรอ F เดี๋ยวเราต่อกันจากไลฟ์นี้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนละช่วงกันดีไหมคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต่อจากไลฟ์นี้นะคะ ใครที่รอ F ของในกลางวันนี้ ก็เดี๋ยวต่อจากไลฟ์นี้ แต่ว่าไลฟ์นี้ขอบอกเทคนิคความรู้ของผิวใสก่อน บอกเคล็ดลับผิวใสก่อนนะคะ ระหว่างนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็สวัสดีทักทายกันนะคะ วันนี้คิดถึงทุกคนมากนะคะ ตั้งใจที่จะเอาความรู้ดีๆมาฝากทุกคนนะคะ ทุกคนใครที่อยากหน้ากระจ่างใส ใครที่อยากมีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่พลาดที่จะฟังในไลฟ์นี้นะคะ วิวจะเล่าให้ฟังว่าคือจริงๆแล้วอะวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของวิตามินนะคะ หรือในรูปแบบของสกินแคร์ก็ต่างมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะทีนี้คือวิตามินเนี่ยถ้าเป็นวิตามินซีที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทานเข้าไปใช่ไหมคะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ วันนี้ใครดูไลฟ์กันอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยจังหวัดกันนิดนึงได้ไหมคะ จะได้รู้จักทุกคนเลยนะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ เกือบ60ท่านแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ไหนใครอยู่กรุงเทพเหมือนกันบ้าง กรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะ ดังนั้นช่วงนี้หลายท่านกินวิตามินซีกันทุกวันนะคะ ก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคหวัดได้ใช่นะคะ ช่วยวิตามินซีเนี่ยช่วยเสริมภูมินะคะ หลายท่านเขียนเข้ามาถามว่าคุณวิวถ้าเราทานวิตามินซีอ่ะจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันไหมคำตอบก็คือใช่นะคะ วิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันใช่ค่ะ ช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเสริมภูมิ แล้วใครที่ทานวิตามินซีอย่างต่อเนื่องจะรู้เลยว่า ผิวเราใสขึ้น จุดด่างดำเราจางลงค่ะ วิตามินซีเนี่ยนอกจากจะช่วยเสริมภูมิแล้ว ยังช่วยทำให้หน้าเราใสใช่ค่ะทำให้หน้าเราใสแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ วิตามินซีมีหลายรูปแบบเลย จะเป็นแบบเม็ดก็มี เป็นแบบผงชงก็มีนะคะ ซึ่งในคอลลามอค่ะ เรามีวิตามินซีอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ในคอลลามอเรามี acerola cherry นะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ อยากรู้จักทุกคนเลยค่ะ เราดูไลฟ์กันอยู่ที่จังหวัดไหนกันบ้างคะ สวัสดีนะคะ ไหนใครทานวิตามินซีอยู่บ้าง หรือใครได้รับคอลลามอกันแล้ว ใครได้รับคอลลามอแพ็กเกจใหม่กันแล้วบ้างคะ ส่งสติกเกอร์ส่งหัวใจมาอวดกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ตั้มธารินีนะคะ คิดถึงมากเลยค่ะ ในคอลลามอของเราอ่ะมีวิตามินซีอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ acerola cherry จากธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือทำไมข้างหน้าถึงเป็นรูปเชอร์รี่ใช่ไหมคะ จะสื่อความหมายว่าข้างในเนี้ยมี acerola cherry อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องทานวิตามินซีเสริมก็ได้ หรือถ้าจะทานเสริมก็ไม่ผิดอะไรนะคะ ทานคู่กันได้เลย ใช่ค่ะ การที่ในคอลลาเจนมีวิตามินซีอ่ะเขาจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของคอลลาเจนนะคะ แต่ทีนี้วิตามินซีเนี่ยไม่ได้อยู่ในรูปแบบของวิตามินหรืออาหารเสริมเท่านั้น แต่วิตามินซียังอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ได้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นกลุ่มที่ผิวบอบบางและผิวแพ้ง่าย ไม่ใช่ว่าเราจะใช้วิตามินซีมาบำรุงผิวอะไรก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราเลือกใช้ไม่ถูกเนี่ย ก็จะเสี่ยงต่อการระคายเคืองผิว ผิวแพ้ง่าย เกิดผื่น ใช่ค่ะ เกิดผดผื่น เกิดอาการแดงนะคะ คือวิตามินซีมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ คือเวลาที่เราใช้หน้าเราจะดู bright ขึ้น ใสขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะคะ ไหนใครได้รับ First Care แล้วบ้างคะ First Care ถึงใครแล้วบ้างเอ่ย เราจัดส่งกันไปจำนวนมากจริงๆนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าใครได้รับแล้วหรือยังคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยตอนนี้คือหลายท่านเนี่ยส่งรีวิวกันเข้ามาว่า คุณวิวได้ลองใช้เราชอบมาก ชอบ First Care มาก เสียดายเลย สั่งน้อยไปนะคะ รู้อย่างนี้เชื่อคุณวิวก็ดีนะคะ วิวบอกแล้วว่าอะไรที่ต้องตุนก็ต้องตุนนะคะ จริงๆ เพราะว่าดีมากนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่พลาดจาก 1 แถม 1 ตอนโปรเปิดตัว ในวันนี้เผื่อใครอยากจะลองขวดเดียวก่อน เดี๋ยววิวจะมีแจกโค้ดเป็นโปรขวดเดียวให้ดีไหมคะ เผื่อใครอยากจะลองใช้ 1 ขวดก่อนนะคะคือ First Care เนี่ย First Care ชื่อเต็มๆก็คือ First Care White Essence นะคะ ในขวดนี้นะคะ ในเซรั่มขวดนี้นะคะ มีวิตามินซีเป็นส่วนผสม แต่ของเราใช้วิตามินซีที่เป็นชนิดใหม่อนุพันธ์ใหม่สุดนะคะ ชื่อว่า Caprylyl 2 Glyceryl Ascorbate นะคะ ซึ่งวิตามินซีชนิดนี้อยู่ในรูปของไรโปโซมค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากวิตามินซีทั่วไปตามท้องตลาดเลย สวัสดีคุณธนาพร สวัสดีคุณอภิรุธ คุณอภิรุจีใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่ค่ะ ปกติเนี่ย First Care 1,990 นะคะ แต่เดี๋ยวใครที่ F ในไลฟ์นี้เดี๋ยวเราแจกโปรโมชั่นกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวให้จบไลฟ์ความรู้ก่อนแล้วเดี๋ยวอูจะเปิดไลฟ์อีกช่วงหนึ่งนะคะ ต่อจากนี้เลยต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวใครที่รอ F กันเดี๋ยวเรารอต่อกันเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามา F กันจะได้ราคาพิเศษนะคะ เป็นโปรโมชั่นชิ้นเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรโมชั่นชิ้นเดียวจะเหลือเท่าไหร่นะคะ คุณเบนซ์ใช้แล้วนะคะ ดีค่ะ ซึมไว ใช่ค่ะ หลายท่านถามว่าFirst Care เนี่ย texture เหมือนกันกับลูฟาไหมไม่เหมือนนะจ๊ะ ไม่เหมือน คือ First Care เนี่ยเขาจะเน้นซึมสู่ผิวเร็ว ซึมสู่ผิวไว เวลาที่เราใช้เนี่ยให้เรากดลงไปเนี่ยหนึ่งปั๊มอย่างนี้นะ ก็คือลงไปสุดเลย แบบนี้ก็คือจะเพียงพอต่อการใช้ 1 ครั้งค่ะ ใช่ค่ะ เพียงพอต่อการใช้ 1 ครั้ง หรือถ้าใครจะกด 2 ปั๊มก็ได้นะคะ ดูตามความเหมาะสมของเราเองได้เลย ไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะว่าเราต้องทาน้อยอะไรยังไงนะคะ เอาให้แบบเพียงพอต่อ การทาของเราได้เลย เพราะว่าแต่ละคนชอบแบบชุ่มๆ หรือว่าแต่ละคนชอบทาน้อย แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ไม่มีข้อจำกัดเลย คือซึมสู่ผิวเร็วจริงๆ แล้วก็วิตามินซีชนิดใหม่เนี้ยนะคะ นอกจากเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าแล้วอะยังช่วยลดจุดด่างดำด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นฝ้าเป็นกระนะโหนกแก้มใครเนี่ยไรฝ้าเริ่มมานะคะ วิตามินซีนี้ช่วยด้วยนะ ใช่ค่ะ ช่วยด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือ วิตามินซีชนิดนี้นะคะ ที่เป็นอนุพันธ์ใหม่ ซึ่งยังไม่มีใครมีแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆที่นำร่องนวัตกรรมใหม่นี้นะคะ จึงอยู่ในรูปแบบของขวดปั๊มนะคะ ขวดปั๊มแบบนี้นะคะ เป็นขวดที่ไม่โดนแสง แล้วก็วิตามินซีชนิดใหม่เนี้ยเป็นวิตามินซีที่เหมาะกันกับทุกสภาพผิวเลย และปลอดภัยมากๆ โดยเฉพาะคนท้องใช่ค่ะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ใช้ได้ด้วย คุณแม่ที่ให้นมลูกนะคะ หลังคลอดคือเราต้องสวยทันทีค่ะ คุณแม่นะคะ หลังคลอดคือเราต้องสวยทันทีเลยนะคะ คุณจันเพนใช้แล้วชอบมากค่ะ ซึมสู่ผิวเร็วมากนะคะนะใครได้รับแล้วอีกบ้างคะมารีวิวกันนะคะ ได้รับแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะชอบไหมสวัสดีคุณเอพัชราพรและสวัสดีทุกคนนะคะ สำหรับวิตามินซีเนี่ยคนท้องใช้ได้ค่ะตั้งครรภ์ใช้ได้ให้นมลูกใช้ได้ค่ะแล้วก็ทุกสภาพผิวเลยนะใช้ได้รวมถึงเน้นย้ำนะคะรวมถึงคนที่เป็นสิวอยู่ใช้ได้สบายนะคะใครที่รักษาสิวอยู่ใครที่ใช้ยารักษาสิวอยู่แล้วต้องการที่จะหาสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของวิตามินซีแต่เป็นวิตามินซีชนิดใหม่ที่ไม่เหมือนกับท้องตลาดเลยนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ First Care นะคะ First Care White Essence ถ้าใครจำชื่อยาวๆไม่ได้ให้เรียกเขาว่า First Care ค่ะนะคะใครที่อยากได้ First Care นะคะ อ่ะแจกโค้ดในไลฟ์นี้เลยละกันนะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆละนะคะแจกโค้ดในไลฟ์นี้เลยละกันนะคะเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะคะ welcome ทุกคนนะคะสู่ไลฟ์ในวันนี้นะเดี๋ยวเราแจกโค้ดกันเลยใครที่อยากได้ First Care ไปลองใช้ขวดเดียวก่อนนะคะเราจะให้โปรโมชั่นพิเศษจากปกติ 1,990 แต่ถ้าเรา F ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะสงวนสิทธิ์นะคะให้สิทธิพิเศษกับท่านที่พิมพ์ทันในไลฟ์นี้นะพิมพ์ FC1 โค้ดคือ FC1 นะคะใช่ค่ะในไลฟ์นี้นะ FC1 นะคะโค้ดคือ FC1 พิมพ์ติดกันเลยนะคะจะเหลือ 1,590 แล้วก็คุณจะได้รับอันนี้เลย ได้รับเจลพาสขนาดพกพาแถมไปอีก2หลอดเลยละกันนะจ๊ะแจกเลยในไลฟ์นี้นะ FC1 นะคะ FC1 นะคุณจะได้นี่เลยได้ First Care 1 ขวดนะไปลองใช้กันนะคะได้ First Care 1 ขวดแล้วแถมเจลพลัสขนาดพกพาไป2หลอดเจลพลัสขนาดพกพาที่แถม2หลอดเนี้ยจะช่วยเสริมพลังกันเผื่อใครที่มีจุดด่างดำจากสิวนะคะเราใช้ได้สบายเลยนะนี่เลยนี่คือวิตามินซีชนิดใหม่นะคะที่ใครใช้ก็ว้าวมากแล้วตอนนี้คือหลายท่านเขียนรีวิวมานะคะอันนี้คือรีวิวจากลูกค้าผู้ใช้จริงนะอันนี้คือวิวไม่ได้พูดเองนะแต่คือจริงๆแล้ววิวชอบ First Care อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้คือลูกค้าที่ได้รับแล้วเขียนรีวิวมาบอกว่า ใช้คืนแรกตื่นมาชอบมากรู้สึกว่าหน้าตัวเองเด้งกว่าเดิมนะคะทั้งที่นอนดึกเหมือนเดิมนะคะนอนดึกเหมือนเดิมหลายคนเป็นแม่ลูกอ่อนตื่นดึกตื่นดื่นนอนไม่เป็นเวลานะคะพอได้ลองใช้ First Care เนี่ยแล้วคือ First Care เขาซึมสู่ผิวเร็วจริงๆอ่ะเมื่อกี้วิวทาใช่ไหมคะแล้ววิวพูดอยู่แป๊บเดียวเนี่ยนะคะแล้ววิวเกลี่ยนี่คือตอนนี้คือซึมสู่ผิวแล้วนะคะไม่เหนอะเลยดังนั้น First Care กับลูฟา texture คนละแบบ คือลูฟาเนี่ยเขาจะให้ความ moisture นะคะ เขาจะให้ความ moisture คือเขาก็จะเหมาะกับ ผิวที่แห้งลอกขุยนะคะ หรือว่าผิวที่มีรอยเหี่ยวย่นอะลูฟาเขาก็จะช่วยนะคะ แล้วก็ลูฟาเนี่ยเขาจะเด่นในอีกเรื่องหนึ่งคือหลุมสิวตื้นขึ้น แต่ว่า First Care เนี่ยเขาเป็นสูตร oil free คือในสูตรของเขาเนี่ยไม่มี oil เลย ดังนั้นเขาจะไม่ได้มีคือไม่ทิ้งความมันไว้บนผิวเลยนะคะ แบบนี้ก็คือเรียกได้ว่าไม่แห้งแล้วก็ไม่มันจนเกินไปอ่ะเดี๋ยววิวจะลองเอานี้ให้ดูนะ ลองเอากระดาษซับมันอะนี่นะคะ เมื่อกี้วิวทาในมือข้างนี้เนาะที่ใส่นาฬิกาอยู่นะคะ นี่นะ เนี่ยเลยอะเห็นไหมพอเวลาที่เราเอากระดาษซับมันแปะแปะบนมืออะคือเนี่ยเห็นไหมคะ ไม่มี oil ติดขึ้นมา ไม่มี oil ติดขึ้นมาหลังมือเลย ไม่มีเลยนะคะ คือ ซึมสู่ผิวเร็วจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ อยากจะให้ลองกัน แล้วใครอยากจะได้สิทธิพิเศษนี้คือได้ส่วนลดทันทีจาก 1,990 เหลือ 1,590 นะคะ ใครอยากได้พิมพ์ FC1 เข้ามานะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนี้ แต่ว่าให้เฉพาะท่านที่ดูไลฟ์นี้อยู่เนาะ ดังนั้นเราก็มาแจกสิทธิพิเศษกันนะคะ ใครอยากได้พิมพ์ FC1 นะจ๊ะ FC1 นะก็จะได้ใช่ค่ะ ผิวใสมากค่ะ ใช่ค่ะ คือทาแล้วใสมากนะ แล้ว หลายท่านบอกว่าคุณวิวช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยทำไมแบบดูออร่าขึ้นทำไมดูผิวใสขึ้นนะคะ คือดูทา First Care ดูทา First Care อันนี้มาประมาณราวๆสัก 7-8 เดือนได้แล้วนะคะแล้วคือใช้เองมาตลอดแล้วคือ confirm ว่าดีมากนะคะจึงเปิดตัวนะคะจึงเปิดตัวจึงพร้อมแล้วที่จะบอกต่อกับทุกคนอยากให้ทุกคนผิวใสด้วยกัน คุณณประภาสวัสดีค่ะอันนี้ช่วยเรื่องอะไรใช่ไหม First Care เด่นๆเลยนะ กระจ่างใส ขาวใสลดจุดด่างดำลดฝ้ากระ ทำให้หน้าเราเนี่ยเด็กลงนะคะช่วยทำให้เราเนี่ยเผยผิวอ่อนเยาว์เป็นสัมผัสแรกที่จะทำให้คุณน่ะได้เผยผิวอ่อนเยาว์และดูกระจ่างใสอันนี้คือคอนเซปต์ของ First Care นะจ๊ะแล้วเราเป็น essence นั่นคือเราสามารถลงเป็นอันดับแรกค่ะลงเป็นอันดับแรกแล้วก็ใช้กันกับสกินแคร์อื่นได้สบายหรือถ้าบอกว่าจะใช้อันนี้อันเดียวเลยจบไหมจบนะคะใช่ค่ะคือครบเลยนะคะในช่วงเวลาเร่งรีบแบบนี้นะคะเราไม่ได้มีเวลาที่จะทาสกินแคร์หลายขั้นตอนดังนั้นเนี่ย First Care จึงออกแบบมาให้กับคนรุ่นใหม่ที่ประหยัดเวลาค่ะ ทาคือตอนหลังล้างหน้าตอนเช้าใช่ไหมคะหลังล้างหน้าตอนเช้าอ่ะเราก็ใช้โทนเนอร์เช็ดปกติใช่ไหมหลังจากนั้นอ่ะคือเราลง First Care เป็นบำรุงแล้วก็จบเลยนะแล้วก็ทากันแดดได้เลยนะคะใช่แต่ถ้าตอนเช้าใครที่หน้าแห้งแล้วอยากทาลูฟาเราก็ทาต่อจาก First Care ได้นะคะใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของความขาวกระจ่างใสเราต้องการทำให้หน้าเราเด้งแล้วก็ผิวเราดูอ่อนเยาว์อะค่ะใครที่แบบผิวเริ่มโทรมเริ่มเป็นสัญญาณเตือนว่าเอ้ยเนี่ยผิวต้องการการบำรุงแล้วนะเราไม่พลาดที่เราจะเริ่มบำรุงด้วย First Care กันนะคะก็จบครบในขวดเดียวใครที่อยากได้ขวดนี้นะคะลองขวดเดียวก่อนแล้วคุณจะหลงรักเขานะคะให้พิมพ์ FC1 ที่ใต้ไลฟ์นี้นะคะ FC1 นะคะตามคอมเมนต์ได้เลยนะคะ FC1 นะคะก็รับของแถมไปด้วยนะคะก็จะได้ First Care 1 ขวดแล้วก็ แถมค่ะเจลพาสขนาดพกพาไปอีก2หลอดเผื่อใครยังไม่เคยใช้เจลพาสก็จะได้ลองใช้กันซึ่งเจลพาสเขาช่วยที่จะลดจุดด่างดำใช่ค่ะลดรอยสิวแล้วก็ทำให้ผิวเราอะ เนียนนุ่มแล้วก็กระจ่างใสใช้คู่กันดีมากนะคะซึ่งถ้าใครอยากจะซื้อเจลพาสหลอดใหญ่ก็จะเป็นอันนี้นะจ๊ะมันเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้สำหรับเจลพาสหลอดใหญ่นะ ค่ะไม่พลาดกันนะมาบอกความรู้เรื่องวิตามินซีนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยผิวขาวใสไปด้วยกันไหนๆเราจะเลือกใช้สกินแคร์สักอย่างหนึ่งก็เอาให้เห็นผลกันไปเลยในขวดนี้เลยนะคะลองดูนะ texture ดีมากแล้วก็ packaging ดีมากนะคะคือกล่องข้างนอกของ First Care จะเป็นแบบนี้นะคะเผื่อว่าใครที่ยังไม่รู้จัก First Care นะแต่ใครที่ได้รับสินค้าแล้วทุกคนมารีวิวกันเยอะมากๆเลยว่าชอบมากๆนะคะ First Care นะคะเป็น 8 in 1 นะคะเป็น First Care White Essence นะคะก็คือเป็น Essence ที่ช่วยบำรุงทำให้เราขาวกระจ่างใสแล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายและหลายท่านซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะซื้อฝาก ซื้อฝากท่านได้เลยนะคะ รับรองท่านจะชอบมาก เพราะว่าช่วยลดริ้วรอยด้วย ใช่ค่ะแล้วก็ไหนๆลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยทำให้เรากระจ่างใสไปด้วยเลย แล้วก็คือซึมสู่ผิวเร็ว ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสิวอยู่ใช้ได้แน่นอนนะคะ รวมถึงทุกสภาพผิวเลย แม้ว่าเราไม่ได้เป็นสิวก็ตาม เราก็ใช้ได้สบายนะคะ เพราะว่า First Care เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกคนจริงๆ แล้วก็คือใครใช้ counter brand อยู่นะ ใครใช้สกินแคร์ counter brand อยู่ให้เราลง First Care White Essence เป็นอันดับแรกนะคะ ใครอยากได้พิมพ์ FC1 เข้ามานะจ๊ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกไลฟ์หนึ่งต่อจากนี้เลย สวัสดีค่ะ